มันจะใช่บ้านหลังนี้ไหมนะ ผมจะจำได้ว่า ตองเขามีรถยนต์คันสีแดงคันนี้นะ
บ้านตองนี่ทั้งใหญ่แล้วก็ดูหรูมากเลยนะคะเนี่ย เราเอาของพวกนี้มาให้เขา มันจะดีจริงๆหรอคะแม่
ผักเราก็ปลูกเองไก่เราก็เลี้ยงเองกับมืออีกอย่างตองมันก็เป็นหลานฉัน ถ้ามันเจอฉันมันคงต้อนรับเราเป็นอย่างดีคงจะเลี้ยงอาหารเราหรูๆและเตรียมเครื่องดื่มให้เราอย่างดี
แม่ตอนนี้เราไม่ได้มาหาตองตั้งนานแล้วนะเขาจะจำเราได้หรือเปล่าว่าเราเป็นญาติเขาเนี่ย
ตองมันเป็นหลานฉันทำไมมันจะจำฉันไม่ได้แกเลิกถามฉันได้แล้วแกไปกดกิ่งเดี๋ยวนี้เลย
ได้ค่ะ
พวกคุณเป็นใครคะ แล้วมาทำอะไรที่บ้านฉันคะ
จำป้าไม่ได้หรอลูกป้านิดเอง เออแกคงจำป้าไม่ได้สินะเจอกันล่าสุดแกเพิ่งหัดเดินเอง แล้วแม่แกพาแกไปเที่ยวบ้านป้าตลอดเลยนะลูก และเนี่ยพี่ป๊อปไง ลูกชายของป้า และนี่เมียเขาชื่อไม้
เป็นไง นี่จำพี่ไม่ได้เลยเหรอตอนเด็กตองยังร้องไห้งอแงอยากกับพี่พาปีนขึ้นต้นไม้อยู่เลย
แล้วนี่ทุกคนมาที่นี่ทำไมคะ มีอะไรคะ
ให้ป้าเข้าบ้านก่อนได้ไหมลูกตรงนี้มันร้อนนะลูก
จะเข้ามาค่ะ
สวยเนาะพี่เนาะ
อืม
หูย นั่งสบายจังเลยนะเนี่ยป๊อปไมค์มานั่งก่อนสิลูกเนี่ยที่นั่งสบายน่าดูเลยตองป้ามีผักออร์แกนิกมาฝากด้วยนะแล้วก็ไข่ไก่เนี่ยป้าเลี้ยงเองกับมือเลยนะลูก
นี่มันขยะอะไรกันคะเนี่ย ถือไว้เลยนะคะอย่ามาวางที่พื้นบ้านตอง
เออตอง นี่มันผักออร์แกนิกเลยนะ แล้วก็ นี่ก็เป็นไข่ไก่ที่ จากเราที่เราเลี้ยงเองเลยอ่ะนี่พี่เพิ่งไปเก็บมาเมื่อเช้านี้เองนะมันยังอุ่นๆอยู่เลยนะตองแล้วก็นี่ก็เป็นเส้นที่พี่กับพี่ป๊อปทำมือเองเลยอ่ะทุกอย่างพวกเนี้ยกินแล้วดีต่อสุขภาพหมดเลยนะ ในกรุงเทพน่าจะหาไม่ค่อยได้นะ
ใช่ตองเนี่ยพี่ว่าของพวกเนี้ยคนในกรุงเทพไม่ค่อยได้กินหรอก
อืม
มีแต่ของขยะขยะนี่ดูสิสกปรกทั้งนั้นน่ะบ้านฉันเหม็นไปหมดแล้วเนี่ย
ตองคือจริงๆของพวกนี้พวกพี่ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วอ่ะมันไม่มีอะไรสกปรกหรอก
นี่ของพวกนี้เนี่ยนี่หายากเลยนะแค่ออกจากซอยหมู่บ้านไปเนี่ยก็เจอห้างสรรพสินค้าขายเต็มไปหมดแล้ว เสร็จธุระแล้วเนี่ยก็เอากลับไปด้วยนะ
ตอง บ้านตองนี่สวยหรูหรามากเลยนะลูกโห ตองนี่เก่งจริงๆเลยนะลูกซื้อบ้านหลังใหญ่โตขนาดนี้เลย
นี่ป้ามีอะไรจะพูดก็รีบพูดมาเถอะค่ะตองไม่ได้มีเวลาว่างมากขนาดนั้นนะคะ
ป้าก็แค่อยากให้บิ๊กมาทำงานในกรุงเทพ
บิ๊กไหนคะ
ก็บิ๊กลูกชายป้าคนเล็กไงที่เป็นลูกพี่ลูกน้องก็ตองไงลูกป้าก็เลยอยากให้แกช่วย
อ๋อที่มาที่นี่ก็เพราะเรื่องแค่นี้เหรอคะ
ใช่แล้วตอง ตองพอจะช่วยพวกเราได้ไหมอ่ะ
แหมมาถึงเนี่ยก็แต่พูดแต่เรื่องช่วยเหลือกันทั้งนั้นเลยนะคะ
แหมตองป้าก็เห็นตองมาทำงานอยู่ที่กรุงเทพได้ดีได้ดีป้าก็อยากให้ลูกชายป้าได้ดีเหมือนตองบ้าง ก็แค่ให้ตองฝากงานก็แค่นั้นเอง
แต่ตองต้องขอตัวไปทำธุระก่อนนะคะถ้าว่างจะช่วยดูให้แล้วกันค่ะ
เดี๋ยวก่อนสิตองคุยกับป้าก่อน
ป้ากลับไปเถอะค่ะตองมีธุระต้องทำจริงอะ
แล้วนี่แม่แกไปไหนฉันมาเนี่ยฉันยังไม่เจอแม่แกเลยนะ
โอ๊ยแม่ต้องไปเที่ยวต่างประเทศค่ะ
อ่าโอเคพี่ว่าถ้าตองจะไปธุระก็ไปทำเถอะงั้นเดี๋ยวพวกพี่กลับแล้ว พี่ฝากทีหน่อยนะ
กลับบ้านดีกว่าค่ะแม่
ฉันฉันยังไม่ได้คุยอะไรเลย
ไปเถอะครับแม่ เถอะแม่พอแล้ว
เอ้ย
แม่ มานี่
อะไรของแกเนี่ย
แม่ไปเร็ว
โอ๊ย อะไรของแกนี่ป๊อปฉันบอกให้แกช่วยพูดแกก็ไม่ช่วยฉันพูด
แม่ แม่ใจผมช่วยพูดอะไรอีกอะ ไม่เห็นสิ่งที่เขาทำกับเราอะสายตาที่เขามองเราเขาดูถูกเราขนาดเนี้ยแล้วเขาไล่เราออกมาแม่ไม่รู้ตัวเลยหรือไง
เขาไล่เราออกแล้วก็เข้าไปใหม่ได้นี่แล้วกว่าฉันกับพวกแกจะมาที่นี่กันได้เนี่ยมันลำบากแค่ไหน แล้วไหนจะเรื่องไอ้บิ๊กอีกล่ะแม่อยากให้บิ๊กทำงานอยู่ที่กรุงเทพ
ไม่ แล้วกลับบ้านกันเถอะ มา
ค่ะ
ถ้าแม่ไม่กลับเนี่ย แม่ก็นั่งสองแถวกลับวันพรุ่งนี้แล้วกัน
กลับบ้านเถอะค่ะแม่
โอ้ย ไม่ป๊อปรอแม่ด้วย
พี่ป๊อปพี่ไมค์แม่ เป็นไงครับตองหางานให้ผมได้ไหม
ตองไล่พวกเราออกมาลูก
โอ้ย แล้วทีนี้จะทำไงอะครับแล้วตองตองตองว่าไงบ้างอะแม่จะหางานได้ไหมอะ
นี่บิ๊ก ตัวแกเองอะแกยังไม่พยายามทำอะไรเลยนะทำไมแกไม่หางานด้วยตัวเองบ้างวะ
นี่พี่ป๊อป พี่เป็นพี่ภาษาอะไรเนี่ยทำไมพี่ไม่ช่วยคุยกับตองให้หางานให้ผมฮะ พี่ไม่ช่วยผมเลยอ่ะ
แม่ก็พยายามแล้วนะลูกแต่พี่ชายแกไม่ยอมช่วยแม่พูดเลย
เออนี่ แล้วแม่ครับเราจะทำไงกันต่อดีครับแม่พอจะมีแผนสำรองไหมครับถ้าผมไม่ได้งานดีๆเนี่ย เมียผมหย่ากับผมแน่ๆเลยอ่ะแม่
ไม่เป็นไรหรอกบิ๊ก งั้นก็มาทำงานกับพี่ป๊อปไหมล่ะ
ฮะ ไม่เอาอ่ะ
อย่าเลย ไอ้บิ๊กมันทำงานทำสวนทำไร่ไม่ได้หรอกร้อนจะตายมันทนไม่ไหวหรอก
ใช่พี่ป๊อปพูดถูก ผมอยู่แต่ในห้องแอร์ทำงานสบายๆไม่เคยต้องมานั่งลำบากอะไรอย่างนี้เลย
เอาเถอะเอาเถอะมายแกไปทำกับข้าวให้ฉันได้แล้วฉันหิวจะตายอยู่แล้วไปไปได้แล้ว
ค่ะแม่
เออนี่ป๊อป เดี๋ยวพรุ่งนี้แกพาน้องแกไปหาตองด้วยนะ
ใครจะไปก็ไปนะครับแต่ผมไม่ไป
นี่ป๊อป บิ๊กมันเป็นน้องชายแกนะ
พอเถอะแม่ ช่างมันเถอะ เวลาที่เราลำบากขึ้นมาจริงๆผมไม่เห็นว่าจะมีใครช่วยได้สักคน แม้กระทั่งพี่แท้ๆของตัวเอง ผมทำใจไว้ละ
นี่บิ๊ก ที่ผ่านมาเนี่ย แกเคยพยายามทำอะไรด้วยตัวเองบ้างปะวะ มีแต่ฉันที่คอยช่วยเหลือแกมาตลอดเลยนะเว้ย
ช่วยเหรอ ได้ งั้นต่อไปเนี่ยผมจะไม่ขอความช่วยเหลือจากพี่แม้แต่นิดเดียวไม่ว่าผมจะยากจนหรือลำบากขนาดไหนก็เรื่องของผม
ได้แกพูดแล้วนะ
พวกแกหยุดเถียงกันได้แล้ว
บิ๊ก พี่ป๊อปเนี่ยเขาเป็นพี่ชายแท้ๆของบิ๊กเลยนะแล้วเขาก็คอยช่วยเหลือบิ๊กมาตลอด เรื่องงานเนี่ยบิ๊กเป็นคนตกงานบิ๊กเป็นคนต้องการหางานทำ บิ๊กยังไม่ไปหาตองด้วยตัวเองเลยอะแต่เป็นใครที่ไปหาตองพี่กับพี่ป๊อปเนี่ยเป็นคนไปหาตองนะบิ๊กควรจะเห็นความพยายามของเราทั้งสองคนสิไม่ใช่มาพูดจาแบบนี้
ผมไม่ได้คุยด้วย ไม่ต้องพูดได้ปะ
จะไม่ให้พูดได้ยังไง พี่ป๊อปเนี่ยเขาเป็นพี่ชายของบิ๊กนะ พี่ชายแท้ๆของบิ๊กแล้วเขาก็คอยช่วยเหลือบิ๊กมาตลอดเสียสละให้บิ๊กทุกเรื่อง แล้วตัวบิ๊กเองล่ะ แต่ละคำที่บิ๊กพูดออกมา บิ๊กเคยคิดถึงคนฟังบ้างไหมว่าเขาจะรู้สึกยังไงทั้งๆที่เขาพยายามเต็มที่แล้วมีแค่ครั้งนี้เนี่ยที่ช่วยเหลือบิ๊กไม่ได้บิ๊กต้องพูดถึงขนาดนี้เลยเหรอ
นี่ไม้ ทำไมแกพูดกับลูกชายฉันแบบนี้
มันก็เป็นเพราะแม่หรือเปล่าคะเพราะแม่นั่นแหละที่รักลูกลำเอียงตั้งแต่ไม้แต่งงานเข้าบ้านนี้มาเนี่ยทุกอย่างแม่ก็ให้บิ๊กหมดประเคนให้บิ๊กทุกอย่างกับพี่ป๊อปเนี่ยไม่เคยอะไรเลยแม่ไม่เคยคิดจะช่วยเหลือพี่ป๊อปเลยด้วยซ้ำไม่ว่าจะความผิดไหนๆเป็นความผิดของบิ๊กแม่ก็โยนเป็นความผิดให้พี่ป๊อปทั้งหมด แม่คะแม่มีลูกชายแค่สองคนเนี่ยจะปฏิบัติต่อสองคนนี้ให้เท่าเทียมกันเนี่ยมันไม่ได้เลยหรือไงคะ
แม่ แม่ไม่รู้ตัวเลยใช่ไหม ว่าแม่เลือกปฏิบัติระหว่างผมกับไอ้บิ๊กมากแค่ไหน หรือต้องให้ผมพูดหมดทุกอย่างที่แม่เคยทำมา ไอ้บิ๊กเนี่ยต่อให้มันจะทำผิดแค่ไหนแม่ก็ชมมันแม่ก็ยอมมันหมดทุกอย่าง แต่กับผมที่พยายามทำทุกอย่างเพื่อแม่เพื่อน้อง แม่กลับไม่เคยเห็นหัวผมเลยเนี่ยนะ
พี่ พอเหอะพี่ ผมผิดเองอะ ผมขอโทษครับขอโทษที่ ต้องทำให้แม่กับพี่ทะเลาะกัน ขอโทษพี่มายด้วยครับ
อืม งั้นเอาเป็นว่าพรุ่งนี้ ฉันจะพาแกเข้าไปในเมือง ไปหางานทำ แต่ครั้งนี้แกเลือกงานไม่ได้แล้วนะ งานสบายๆเนี่ย มันไม่ได้หาง่ายขนาดนั้น และการที่แกจะเลิกหรือจะหย่ากับเมียแกมันก็อยู่ที่แกเลือกทำนะเว้ย ฉันช่วยแกได้แค่นี้แหละ
ไม่เป็นไรหรอก เมื่อกี้นี้อะที่ฉันต้องพูดแรงๆแบบนั้น ก็เพื่ออยากให้แกคิดได้แล้วก็โตสักที
มาย มายไปทำอาหารให้แม่กินได้แล้ว แม่หิวข้าวมากเลยลูก บิ๊ก บิ๊กก็ใจเย็นๆนะลูก บิ๊กนั่งรอก่อนนะ
ไม่เป็นไรครับแม่เดี๋ยวผมไปช่วยพี่มายกับพี่ป๊อปทำกับข้าวดีกว่าเดี๋ยวแม่นั่งรอตรงนี้ก่อนนะครับ
บทเรียนของคนเป็นแม่ ถ้าเราจะรักลูกก็ควรรักและทำให้เท่าเทียมกันจะได้ไม่มีปัญหา